ยำแหนมข้าวทอด ของว่างสุดฮิตของคนไทย แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังความอร่อยเนี่ยมีเรื่องราวที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าเมนูโปรดของหลายๆ คนจานนี้เนี่ยจะมีจุดเริ่มต้นที่เรียบง่ายขนาดนี้ ก่อนไปฟังเรื่องราวติดตามกันไว้ก่อนเลย เรื่องเล่าอาหารโลก เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากปัญหาคลาสสิกในครัวเลยครับ ก็คือข้าวสวยที่หุงแล้วกินไม่หมดนั่นแหละ แต่ด้วยภูมิปัญญาของคนไทยนี่แหละครับ ที่ไม่อยากทิ้งของกินให้เสียเปล่าเลยเกิดเป็นไอเดียสุดเจ๋งขึ้นมา มาดูไอเดียพลิกชีวิตข้าวกัน แค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ นี่แหละ แต่ผลลัพธ์คือแบบไม่ธรรมดาเลยนะ วิธีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ถนอมอาหารนะ แต่ยังสร้างความกรอบอร่อยจนหยุดเคี้ยวไม่ได้เลยละครับ แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องยังไม่จบนะ เพราะข้าวทอดเนี่ยเขามีคู่หูรสเด็ดที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือแหนมไงล่ะ ลองนึกภาพความกรอบของข้าวทอดนะ มาตัดกับรสเปรี้ยวของแหนม โอ้โห นี่แหละ คือความต่างที่ลงตัวสุด ดังนั้นหัวใจสำคัญของจานนี้ก็คือ การเปลี่ยนของเหลือให้กลายเป็นของล้ำค่านั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ จากข้าวที่เหลือติดหม้อกลายมาเป็นจานเด็ดสุดสร้างสรรค์ มันเลยเป็นมากกว่าแค่อาหารไปแล้ว แต่มันคือผลงานชิ้นเอกที่เกิดจากภูมิปัญญาล้วนๆเลย แล้วลองคิดดูเล่น ๆ สิครับ ว่ายังมีเมนูเด็ดจานไหนอีกบ้าง ที่ซ่อนตัวรอการค้นพบอยู่ในของเหลือ ความรู้เรื่องราว เรื่องเล่าอาหารการกิน ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ผ่านภาพการ์ตูน AI แบบสนุก ๆ ติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่เรื่องเล่าอาหารโลก สวัสดีครับ